ฮัลโหลสวัสดีค่ะคนที่ชอบ Puifaii day อีกแล้วนะคะ แต่ว่าจะเกี่ยวกับเงินนะคะทำ YouTube ได้นะคะ แต่ว่าเริ่มปี 2561 นะคะ เริ่มทำ YouTube ไปว่าเรื่องเกี่ยวกับทำ YouTube และได้เงินนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวทำ YouTube และได้เงินว่าที่ได้อย่างความผมด้วยขอจะได้ด้วยปุ๊บปั๊บก็เลยเสร็จไปด้วยว่าถ้าทำ YouTube ได้1ปีเสร็จก็ได้รับเงิน100,000 บาทเลยจ้ะซึ่งจะทำยูทูบเบอร์แล้วว่าต่อได้จากว่าที่ได้ที่ไหนแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทำยูทูบและได้เงิน เพราะว่ามันเป็นใช่ด้วยว่าที่ความรู้ทุกคนนะแบบว่าหลายปีที่ผ่านมาที่ผ่านไปแต่ว่าปีที่แล้วหนูก็ทำยูทูบเบอร์ปีที่แล้วหนูก็ทำได้เงินเยอะๆเลยแปลว่าติดตามก็เป็นหมื่นคนแล้วนะ ไปดูกันเลย นอกจากนี้นะคะทำยูทูบเบอร์เช่นนั้นว่าก็คือทำยูทูบแปลว่าอะไรไปประมาณเนี้ยคือ YouTube ก็ประมาณเนี้ย รู้เกี่ยวกับ YouTube ด้วยจริงนะ แต่ว่าอะไรไหนบ้างนะแต่ว่าทำยูทูบเบอร์ตอนนั้นด้วยก็คือจะได้เงินถ้าทำยูทูบเบอร์1ปีไปแล้วนะคะ จะได้เงินสัก100,000 บาทหรือ subscribe ตับว่ามันเป็น support ก็ถามว่าตั้งใจหน่อยนะทำไปที่ตลาดทำที่ห้างก็ได้นะแต่ว่ามันใจด้วยจ้ะซึ่งเราจะไปถ่ายที่บ้านก็ได้และถ่ายที่มหาวิทยาลัยถ่ายที่โรงเรียนก็ได้พวกประมาณเนี้ย ถ่ายท่องเที่ยวก็ได้ว่าจะเป็นได้ถ่ายทุกต่างจังหวัดถ่ายทุกต่างประเทศเลยได้เงินได้เงินแสน support เลยแต่ว่า ใช่เพราะว่ามีตรงไหนแต่ว่าคุณแฟนแต่ว่า เรื่องยากไรว่าทำ YouTube แล้วจะทำ YouTube ก็ได้ละต่อเดิมจากว่ามีคนละคนละคนกันแบบว่าใช้จริงด้วยต่อจากนี้ ตอบแทนเขาว่า ประมาณนี้ คือ ไปเยอะแล้วไม่สบายใจนั่นนะด้วย แล้วซึ่งต่อจากว่าต่อสบายใจว่าทำ YouTube และว่าแบบแพรวาก็ว่ามันเป็นเซ็ตเป็นจริงด้วยคือบรรยากาศเพราะว่าทำ YouTube ปุ๊บปั๊บเลย ก็คือ มีอะไรอีกแต่ว่าพวกประมาณนี้แต่ว่า พอ support ใครว่า ถ้านุ่งทำ YouTube เยอะๆโทษทำทุกวันจะได้เงิน100,000ไปเลยได้1 ล้านบาทเลยว่าทำ YouTube ก็ได้ก็มีรายได้ทำ YouTube รายได้เนาะ YouTube ก็มีรายได้จริงมากขึ้นด้วยใช่ไหมใช่ YouTube ก็มีรายได้ ก็ยูทูบเบอร์รายได้ด้วยว่าจากคนด้วยว่า ทุกคนมีความได้ว่าถ่ายละครและถ่ายภาพยนตร์ก็ได้นะ แล้วต่อมาแล้วจะไปถ่ายละครกับจะเป็นนักแสดงและที่ถ่ายภาพยนตร์จะเป็นนักแสดงเหมือนกันแต่ว่าถ่ายยูทูบเบอร์พวกนั้นด้วยถ่ายวันเกิดแต่ว่างานลุงงานเรียนแต่งงานแต่งงานบุญเนี่ย ขอสักทานไปว่าพระพุทธเจดีย์เนาะหรือว่า และเกี่ยวกับเงินได้สักหนึ่งสอบตภายนะคะยูทูบเบอร์ก็มีรายได้เนาะ ไม่ใช่นะด้วยยูทูบเบอร์ก็มีรายได้แต่ว่ายูทูบเบอร์บ้างก็ รวมทั้งเนี่ยคือว่ายูทูบเบอร์ก็มีรายได้ support ด้วย นี่ไหมตอนนั้นด้วยแล้วบ้าจริงอ่ะคือ ว่าจะเข้าใจไหมถ้าทำยูทูบเบอร์1 ปีแล้วก็มีได้เงินก้อนใหญ่ๆไปเลยเนาะแต่ว่าไม่ต้องใช้คนด้วยว่าพรกับเรื่องเนี้ยเป็นด้วยอย่างไรคะซึ่งเข้ามาด้วยว่าต่อจากทำยูทูบแล้วว่ารัฐาเราขอต้อง มีความหมายว่าพอเทคอนเทนต์ของเราและกับ challenge ของเราด้วยว่าพุ่งไปแล้วจะเดินทางท่องเที่ยวและเดินทางสถานที่แห่งหนึ่งก็ได้ และว่าทางเดินทางเดี๋ยวว่า ก็ ไม่แน่ใจว่า เหมือนกันไม่มืดหรือ เมื่อคือวันนี้มืดแล้วช่วงมืดแล้วก็จะใกล้ทุ่มตรงแล้วทุ่มตรงแล้วเนาะแต่ว่ามีเขาว่า ตรงตรงก็ไม่พอดีเลย แล้วต่อด้วยว่าในทุ่มตรงก็ได้มา ทำทุกก็ได้เงินเนาะไม่ใช่ไม่ได้นะแต่ว่ามันเรื่องราวด้วยเขากลับไปว่า มันจะเป็นได้ด้วยว่า ตั้งใจไว้ว่าไม่ได้ที่นั่งด้วยนะแล้วพวกรายได้ตั้ง1,000,000 บาททำยูทูบเบอร์มีรายได้ก็คือยูทูบเบอร์แล้วค่ะ ถ้าทำยูทูบเบอร์ก็มีรายได้1 ล้านได้มีรายได้แล้วเนาะได้เงิน1,000,000 บาทไปเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่ายูทูบเบอร์ก็เป็นรายได้ยูทูบเบอร์จะเป็นเข้าก็ ปั๊บเลยเนาะ จริงๆอ่ะก็คือหนูก็ทำยูทูบเบอร์มากกว่ายูทูบเบอร์ก็มีรายได้ ต่อได้ว่าผ่อนคลาย อะไรโอ้ย ขี้เกียจว่า โอ้บ่ายอ่ะ <laughs> เดี๋ยว ที่อะไรว่ามันเลยว่าคนละแบบคนละรุ่นกัน แต่ว่าประเทศเรื่องอ่ะเดี๋ยวจับได้ว่านะ จริงด้วยก็ได้ยูทูบเบอร์ก็มีรายได้เนาะไม่ใช่ไม่มีรายได้เหรอ ใช่ ออกจากว่ามันเป็นเรื่องเราเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ได้ค่ะ ซึ่งจะทำยูทูบเบอร์ก็ทำยูทูบเบอร์แซง อ๋อแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวเองอะไรเกี่ยวกับเรื่องทำยูทูบเบอร์และการเงินแต่ว่าทำคอนเทนต์การตัดต่อวิดีโอการสอนตัดวิดีโอซึ่งตัดต่อแบบว่าใช้ตัดต่อวิดีโอได้ดีเนาะ ตัดต่อวิดีโอกับใช้ตัดแบบว่า กดที่ตาก็ที่วิดีโอหนึ่งวิดีโอคลิปวิดีโอคือที่ตัดวิดีโอครึ่งหนึ่งแล้วก็ตัดวิดีโอใช้ครึ่งหนึ่งได้อะไรบ้าง การถ่ายวิดีโอคลิปลงใน YouTube ก็ได้ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องทำงานข้างนอกก็ได้เนาะมันเสียเวลามันกลับดึกกลับช้า กลับค่ำไปเลยเนาะเพราะว่ามันเสียเวลาจริงด้วยไม่ใช่เวลาน้อยๆนะถือว่า ผ่อนคลายแต่ว่ามันเป็นเรื่องของด้วย ที่จริงอ่ะก็คือทุกคนให้กันแต่ว่ามันเป็นเรื่องอะไร แล้ว YouTube ก็มีรายได้นะจ๊ะ แล้วกับว่ามันเป็นเรื่องราวเรื่องรายได้นะ เพราะไรว่า ยูทูบเบอร์ ร่วมกับเรื่อง คอนเทนต์ของมันนะคือคอนเทนต์ของมันเนี่ยก็คือว่าทำยูทูบ แล้วก็การและ ว่า ได้เงินเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องชีวิตด้วยชีวิตก็ได้นะ แบบว่า คอย support ด้วย คือจะยากไหมเพราะว่าประมาณนี้ รู้สึกผ่านมาแต่ว่าเราจำได้อย่างว่า ช่วงเนี้ยค่ะเพราะว่า พอคล้ายว่านะ ตัวตั้งใจ แบบว่ามันทำยูทูบเบอร์ก็ตัดต่อวิดีโอก็ลงในวิดีโอยูทูบไปเลยก็ทำยูทูบเบอร์ไปเลยเนาะ ไม่ต้องเสียเวลาก็ได้นะแกทำตัดที่การสอนตัดวิดีโอด้วยจ้าปิดท้ายกันด้วยว่าการตัดต่อวิดีโอใช้ยูทูบเบอร์และตัดต่อแต่ว่ากดปุ๊บคลิปไปเลยนะคนตัดต่อก็คือวิดีโอคลิปหนึ่งแล้วก็ใช้การตัดต่อ ก็เป็น ตัดต่อพวกประมาณนี้ตัดต่อเสร็จก็ตัดต่อวิดีโอลงใน YouTube ในคลิปค่านั้นด้วยว่าตัดต่อจะ มีอะไรอีกอะคือ ปั๊บเลยนะตัดต่อพวกกันด้วยนะกับใช้ยูทูบเบอร์และรายได้ก็จะเป็นพวกคอมสายเรียนแบบคอมไซ แต่คอมอาร์ตสายคอมอาร์ตเนาะสายคอมอาร์ตง่ายนะโถ จริงๆอ่ะหอมก็คือมีความไม้จำว่า ก็คือหอมอาร์ตหอมอาร์ตได้ด้วยวะ แน่นอนจะว่าหอมอาร์ตหอมอาร์ตเสมอเรื่อง แต่ว่าใกล้ครับแต่ว่า คอมอาร์ตสืบไป <laughs> หอมอาร์ตหอมอาร์ตตูพูดเลยแล้วเกี่ยวกับทำยูทูบเบอร์และ ทำลงวิดีโอด้วยเนาะแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวก็ได้ คือ challenge อะ challenge วิดีโอได้ด้วย แต่ว่ามันเป็นผ่อนคลายและอย่างหนึ่งว่า ผ่อนคลายได้เลยท่านจ้า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะเกี่ยวกับทำ YouTube และได้เงินนะคะแต่ว่ามันเป็นเพราะครับทำ YouTube และได้เงินเพราะว่าแต่ว่ามันเรื่องได้สัก1,000,000 บาทก็ได้เอาไปเก็บตังค์เป็นค่าสมัครค่าเทอมแล้วก็เก็บเงินไปใช้อนาคตได้ด้วยแต่นะด้วยว่าใช้เงินจากว่าขี้เกียจใช้เงินไม่ต้องซื้อของเนาะวันนี้ซื้อของครั้งสุดท้ายแล้วว่าวันหลังไม่ต้องซื้อแล้วเนาะถ้าซื้อไปก็เงินหมดสักเท่าไหร่ ทอนชาเลยก็มีความด้วยว่าเขาซับด้วยว่าคือได้อะไร เพราะว่าพอแบบว่ามันเป็นแค่นี้เดียวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมชม Puifaii day นะคะทุกคนติดตามด้วยนะคะขอให้กำลังใจว่าทำด้วยก็คือแค่แหละว่า อีเลนี่นิดหน่อย แปลเรื่องอะไรบ้าง คือว่าด้วยช้อนซับไรและก็มีความด้วยว่า ถ้าเด็กถ้าทุกๆคนก็มาเรียนหอมาก็ติดตามยูทูบเบอร์ ถ้านักเรียนทุกๆคนก็ในโรงเรียน อุดมวิทยาก็ติดตามได้ด้วยเนาะคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดใจและ subscribe ขอตัวลาไปก่อนค่ะ